สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับแมทชิงบัดดี้ไฟท์ โอเวอร์ไดร์ฟ นะครับ นี่ผู้ท้าชิงอ้าฝั่งนี้เป็นมิสเตอร์ มิสเตอร์ทางทางยูทูบดูไม่ได้อ่ะมองมองทางทางไลฟ์มองทางไลฟ์ได้ เอ๊ส่งสายตาส่งสายตา
ยักคิ้วด้วย
<laughs> ยักคิ้วอ่ะมิสเตอร์ครับอะไรมาเล่นครับ มิสเตอร์
เด็กอะไร
เรียกอะไรเรียกอะไร
อ่าฌาปณกิจทมิฬ
ฌาปณกิจทมิฬนะครับโอ้ มากับมิสเตอร์ต้นกล้า มาพับกบพบกับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ดูได้ดูได้ ชื่ออะไรครับ
ปอครับผม
ปออะไรมาได้คำนี้
โอ้ดำห้าเขาครับ
อ่าห้าเขาอ้าวแล้วห้าเขาปะทะฌาปณกิจทมิฬดูนี่วันนี้จะเป็นยังไง มา
เจอเด็กตัวเองซะด้วย
ฮะ
อยู่ที่ตัวเอง
ไม่เทคผิดเทคผิด
เดี๋ยวรอลูกสาว เดี๋ยวรอลูกสาว
ใช้เข้าไส้ กวาง
พรเทพ
สปอง
พี่ให้น้องจับ
อ่าสับสับก่อนไม่ไม่รอนะจ๊ะ สองลูก รักแท้ยังแพ้ดวงเฮ้ยไม่ใช่
คู่ขี้
อ่าคู่
เอ้ย เธอต่อให้ต่อ
คู่ใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่มากกว่ามากกว่าได้ก่อนนี่ ตามกดเลยตามกดเลย
สิบ
สิบกว่า
แม่เปิดมาเยอะเลย
เราเบิ้ล เบิ้ลสักดอก
เบิ้ลเบิ้ลเจ็ด
โอ้โหเจ็บ
ผมเริ่มนะ
ครับผม ออกแล้วคู่ขี้ดูดี
เริ่ม
ชมมานานแล้วมาสักทีชางบริกิทมิน เอาละครับฟังฟังให้เขาที่เริ่มก่อนตอนนี้ใส่ใส่หัวใส่หัวหัวโยกเลยเมื่อกี้ สงสัยการ์ดจะไม่ถูกใจ <laughs> ทำไมช่วย
จบเทิร์น จบเทิร์น
เอาเอาแล้วเฮ้ย
รอ ชาร์จแอน
สถานการณ์ขนาดนั้นเลยเหรอ
รอ
เทิร์นนี้ยังรอด
เฮ้ยเธอนี่ยังรอดตอนนี้หมอบการ์ดกับดักไปด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่เขาขู่เขาขู่
อืม จับเลย
แอทแทกเฟสบอกพี่ด้วย
โอเค
อันนี้อันนี้เป็นโซโล่ปะเนี่ย
ได้ไหมไหม
เซตครับอยู่สอง
เฮ้ยสามดาว
<laughs>
เฮ้ยมันคุณไหน
อ๋อขึ้นไหนขึ้นไหน
อายูสองหน่วยอยู่แล้ว
นี่ครับอีกฝั่งรู้ รู้
มีชาวพนักกิจ
ก็เด็กผมอะ
skill ฝั่งนี้ดี
เด็กผมว่ะ
มีชาปนกิจไปนี้
คิวตัวหนึ่ง
อ่า
อีกรอบ
ตัวหนึ่ง
แล้วเราก็เรียนบอกน้องทำไม่ได้ใช่
ไม่ทำไม่ได้ทำไม่ได้
อ่าไม่เรียนไม่เรียนเราคือแบบลูกผู้ชายลูกผู้ชายอีกแล้ว
ไว้แต่เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
จากที่หนึ่งหน่วย ถ้าเข้าไป เปิดจะดู
หยิบมอน ไม่มีอาร์บีเคลหยิบได้แค่มอน อ่าเคาน์เตอร์เชนสองจากเมื่อกี้
อ่า
จ่ายสามเกตเคาน์เตอร์คอ
โอ้โห
พลังชีวิตไม่ได้รับความเสียหาย
เขาเล็งไว้แล้ว
ทิ้งมือทั้งหมดด้วย
เนี่ยแล้วเราก็ดักเนี่ย
อืมไม่เดี๋ยวมันตีทิ้งมือด้วย
อ๋อ ครับ ฌาปนกิจจะทำยังไงดี ซีดแล้วล็อกซีดแล้ว
ทำลายไม่ได้นะ
โอ้ย
ทิศอาทิศอา
ขอขอเคล็ดแป๊บขอเคล็ดแป๊บ
คือวันนี้ทำความน่าไป เชื่อสัตว์ไม่ตายที่มือ
อ๋อปรับเลือดสินะวัยรุ่น
โอ้โห รู้สึกว่าจะทำอะไรนี่ก็อยู่ในแผนการของเขาหมดเลย อะไรต่อให้เขารู้ต่อให้เขารู้
เข้าแอคแท็กเฟสครับแล้วก็ ขับไปเข้าไฟนอลเฟส
ไฟนอลเฟส จ่ายสอง
ปรับเลือด เฮ้ย
อีกหนึ่ง
ปรับเลือด
ต้อง turn หน้าครับ
ไง
เริ่ม turn หน้าค่อยปรับ มันบอกเมื่อเริ่ม turn ของอีกฝ่าย
ใช้ได้ไหม
มาเลทบวกหมื่น การทำลาย turn นี้ มันได้แค่จั่ว
ถ้าดูดีๆฝั่งนี้ เบิร์นว่าเขายืนยืนตัวหนาตัวเบลเลอร์
ผ่านเทิร์น
ผ่าน turn ต่อ future card
โอ้โหดอด
เกิน
เกิน
ดวงอะไรเนี่ย
แตกให้หน่อย
skill พระเอกครับแต่คุณใช้คุณใช้เป็นตัวโกงวะไม่ใช่ <laughs> รู้สึกรู้สึกถึงความชั่วร้ายที่มันแผ่ออกมา
ปรับเรื่องนี้ ลืมเหรอ
อ๋อปรับเลือดปรับเลือด
โอเคไม่พอ สี่คิเพน
อ
สวยื
ม
ทำลาย
ไม่ถูกทำไรเขาเลือกถือ
โอเค double
ก็
มันไม่ใช่ skill
คือ คือทำลายไหม
ทำลายแต่ไม่โดนเพน ครั้งที่สองสี่คิ ครั้งที่สาม ยอจบ
เฮ้ย เสียวเสียว
โน
โอ้ย
ชาร์จ รอ
น่าจะแล้ว
เกือบหลับแต่กลับมาได้ หรือเปล่า
ตายแล้ว
คอยจากเฟสครับ
ตายแล้ว
ตี ตาย
สามทีตายไง
ก็สับ
อ่ะ
จบแล้ว
จบแล้วเรียบร้อยโอ้ย เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องอุ้ยดูหน้าไม่ได้ถามความรู้สึกถามความรู้สึก
โอเค
เป็นไงบ้างครับต้นกล้า
ไปซื้อเปล่าขายต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เอางี้เลยเหรอ ต้นกล้าความรู้สึกเป็นไงครับโดน
นึกว่าจะแพ้แล้ว
นึกว่าจะไปแล้ว เกือบหลับแต่กลับมาได้โอ้
ซื้อเปล่าขายต่อ
ชนะเจ้าของ
อ่า เจอเด็กเจอเจอเจ้าของเด็กเขารู้สึกกดดันไหม
ก็กดดันอยู่
กดดันอยู่นะกดดันอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวถามเจ้าถามเจ้าของถามฝั่งนี้หน่อย นิ่งมากเลยนะ เล่นเล่นเหมือนกับเฮ้ยเรากดดันเขาเขาอยู่ในมือเราตลอดแต่ว่าเราก็รู้สตาร์ตัวเองใช่ไหม
ซื้อเปล่าขายต่อ
อ่านี้เดี๋ยวไปคุยกันหลังไมค์คุยกันหลังไมค์อ่าโอเคครับจบกันแล้วครับแมตช์โอเวอร์ไดนะครับอ่าเดี๋ยวพบกันที่หน้าโหที่นี้ตื่นเต้นมาก <laughs> เกมเกมรับเกมรับ โอเคก็อย่าลืมนะครับที่ ทุกช่องทางนะมีจำหน่ายทั้งหน้าร้านและก็ช่องทางออนไลน์นะครับส่วนที่
เฮ้ย ตกใส่กล่อง กลับมากลับมา
เรามีไลฟ์นะครับทั้งที่ Shopee และก็ TikTok นะครับ ไลฟ์ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เที่ยงวันยันเที่ยงคืนส่วน TikTok ไลฟ์ประมาณหกโมงถึงทุ่มครึ่งนะครับอ่าก็ไปดูไลฟ์ไปช้อปปิ้งกันได้ทุกช่องทางครับอ่าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับอ่าตอนนี้เห็นหน้าไม่ได้โบกมือโบกมือ นี่วันพีซด้วยเสื้อวันพีซด้วย